เป็นยังไงกันบ้างแฟนบอลทั้งหลายฮะ หลังจากรอคอยกันมา 3 เดือนเต็มๆ แม้จะมีฟุตบอลยูโร มีโคปาอเมริกา 2024 มาคั่นกลาง แต่มันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เนาะถึงมันจะสนุกก็ตามเถอะ มันสู้อันนี้ไม่ได้จริงๆ เปิดฤดูกาลสักทีสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2024-2025 ได้เวลาที่แฟนบอลทั้งหลายจะอดตาหลับขับตานอนนอนดึกกันอีกแล้ว ขอบตาดำตาโบแน่นอน นัดเปิดฤดูกาลคืนนี้เลยเวลาตีสองตรงทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม ถ้าแมนยูเก็บ 3 คะแนนได้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไปก่อนเลย 24 ชั่วโมง แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาจมบวย แล้วถ้าหากเด็กผีจำกันได้นะ เมื่อฤดูกาลก่อน ฟูแล่มก็มาเยือนแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดแบบนี้นี่แหละ ตลอด 90 นาทีมันก็ยังเป็นสนามฟุตบอลธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรต่อท้ายใดๆทั้งสิ้น แต่พอจบ 90 นาทีเท่านั้นแมนยูดันแพ้คาบ้านให้ฟูแล่มไป 2-1 กลายเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็หวังว่าเอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีม จะไม่สร้างประวัติศาสตร์ให้มันซ้ำรอยในนัดแรกของฤดูกาลเลยนะ ไม่เอานะ ถ้าเกิดแพ้คาบ้านขึ้นมาอีกเนี่ย โอ้โห โซเชียลมีเดียไม่น่าจะเงียบ น่าจะลั่นกันตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ เพราะฉะนั้นขอร้องชนะเถอะ 1-0 ก็เอาแล้ว ส่วนความพร้อมของแมนยูก่อนเกมที่จะเจอกับฟูแล่มในค่ำคืนนี้เวลาตีสองตรงเนี่ย ก็มีนักเตะของทัพปีศาจแดง 3 คนลงสนามไม่ได้แน่นอนแล้วนะ นั่นก็คือลุคชอ ลาสมุทฮอยลุน รวมไปถึงเลนี่โยโรที่บาดเจ็บพัก 3 เดือน แต่ว่านักเตะใหม่ป้ายแดง 2 คนอย่างมาไทเดลิกกับนุแซมาสราอุยเนี่ยมีชื่อลงสนามแน่นอนในค่ำคืนนี้ เอริกเทนฮากเป็นคนบอกเองในงานแถลงข่าวก่อนเกมนะ รูปด้านบนเนี่ยคือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เด็กผีอยากเห็นมากที่สุดในค่ำคืนนี้ โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตู ดาโลยืนแบ็คขวา มาสราอุยยืนแบ็คซ้าย คู่เซนเตอร์เป็นมาไทเดลิกกับลิซันโดมาติเนส 3 กองกลาง พี่เกษมวิโรจน์น้องคอบบี้เมนู และบรูโน่เฟรนันเดส ส่วน 3 แนวรุก อามัดเดียโลยืนขวา อเลฮันโดกานาโชยืนซ้าย หน้าเป้าเป็นโจชัวเซิร์กซี แต่เชื่อเถอะ ไม่ได้เห็นแบบนี้หรอก เซิร์กซีเนี่ยไม่น่าจะฟิตพอซ้อมน้อยเหลือเกิน มาร่วม pre-season กับทีมก็น้อย แถมไม่ได้ลงอุ่นเครื่องเลย เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่แผนนี้แน่ๆ เด็กผี และพี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่านี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เอริกเทนฮากจะจัดลงสนามเจอกับฟูแล่มในค่ำคืนนี้ หลักๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เดียโก้ดาโลไปเล่นแบ็กซ้าย มาสราอุยไปเล่นแบ็กขวา แล้วก็ยังให้มาไทเดลิกยืนจับคู่เซนเตอร์กับลิซันโดมาติเนสเหมือนเดิม แผงกองกลาง 3 คนนี้คือชุดที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ตรงกองหน้าตัวเป้าเนี่ยโจชัวเซิร์กซีความฟิตยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้มาคัสแรดฟอร์ดเล่นกันไปก่อน เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้แย่ โดยเฉพาะแบ็กซ้าย อย่าให้ลิซันโดมาติเนสไปเล่นอีกเลย จะโยกดาโลไปเล่น หรือว่าจะเอามาสราอุยไปเล่น ไม่ติดใดๆทั้งนั้น กองหน้าตัวเป้าเองมาคัสแรดฟอร์ดก็เล่นได้ แต่ว่ามึงต้องมีสมาธิในเกมมากๆหน่อย โอ้โห เป็นเด็กผีเนี่ยมันลำบากจริงๆนะทุกคน ขนาดนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไปจัดโปรแกรมให้เตะวันศุกร์เวลาตีสอง นอนดึกกันอีกแล้ว ดีนะพรุ่งนี้วันเสาร์ตื่นสายได้ เอาเด็กผีคิดเห็นยังไงผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะ แมนยูจะชนะฟูแล่มเก็บ 3 คะแนนแบบสวยๆ งามๆ หรือว่าจะเสมอ 0-0 แบบทำอะไรเขาไม่ได้ หรือสุดท้ายเราจะแพ้คาบ้านที่โอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งแต่นัดแรกเลย โอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าให้พี่อ้นฟันธงเนี่ยบอกได้เลยว่าค่ำคืนนี้เด็กผีสบายใจได้ แมนยู 3 ฟูแล่ม 0 น่าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ